ละ
กดแล้วเนาะ ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่อำเภอปากช่องตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP ราคา 16,000 นะครับ เป็นพ่วงข้าง VIP แบบเบาะถอดได้นะครับเป็นแบบเบาะถอดได้ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นสีขาวตัดชมพูนะครับลายดอกไม้ชมพูขาวนะครับซึ่ง สวยมากนะครับสวยๆนะครับเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวช่างตั้มจะอธิบายให้ดูนะครับว่า ประกอบยังไงนะครับในตอนนี้นะครับเป็นพ่วงข้างบรรทุกอยู่นะครับ เอาไปตรงกลางพ่วงตรงกลางพ่วง ไม่ ตอนนี้เป็นพ่วงข้างบรรทุกอยู่เดี๋ยวช่างตั้มจะประกอบให้ดูทีละชิ้นนะครับก็ มาตรงนี้มาดูอันนี้คือเก้าอี้นะครับ คือเก้าอี้มาสั่งหาพ่อเลย อันนี้คือเก้าอี้นะครับสั่งพ่วงข้างแถมเก้าอี้นะครับนั่งได้ด้วย ไปไหนมาไหนเมื่อยก็นั่งอย่างเงี้ยนั่งได้เห็นไหมครับประมาณนี้เลยเก้าอี้ตัวนี้นะครับเราจะเอาไปใส่พ่วงข้างแล้วนะครับมาดูกันนะครับตัวนี้ เวลาใส่นะครับซึ่งจะติด ลูกค้า จะเอา ไอตัวหลังคาจะต่ำนิดนึงนะครับต้องใส่มันติดเบาะตรงนี้นะครับติดเบาะด้านข้างเนาะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเข้าแล้ว นี่เป็นเบาะแล้วนะครับส่วนเบาะพิงหลังนะครับมีให้อีกนะครับใส่เข้าไป นะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะทำให้เป็น VIP ปึ๊บ VIP แล้วนะครับ หนูส่อง ห่างแล้วด้วยจะได้เห็นทั่วๆกันนะครับตรงนี้ VIP แล้วนะครับใส่เบาะแล้วพิงข้างนะครับพิงข้าง พิงข้างเสร็จปุ๊บ ได้แล้วนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นประตูเปิด แบบนี้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับประมาณนี้เลยเนาะขึ้นมานะ สามารถใช้ไปเที่ยวรับส่งเด็ก ไปวัดไปวา ได้สบายเลยนะครับและตัวนี้นะครับ หนูส่อง เดินรอบคันลูกเดินรอบคันสองรอบคันนะครับตัวนี้พ่วงข้าง VIP ของช่างตั้มตัวนี้ตะกร้าใต้หลังคาจะไม่มีนะ ลูกค้าไม่เอาเห็นไหมฮะไม่มีแต่ลูกค้าเลือกที่จะตะกร้า ใต้หลังคาเป็นแบบนี้ ไล่ยาวไปเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับช้าๆช้าๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลูกค้าอยากได้แบบนี้ช่างตั้มก็จัดให้นะครับก็จะมี กระเป๋าเก็บของด้านหลังให้นะครับ เอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับก็จะมีผีเสื้อ3ตัวนะครับ ต้องมีผีเสื้อ3ตัวเท่านั้นถึงจะเป็นพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ มาตามมาดูมีไฟหน้าไฟหลัง เราต่อไฟให้เรียบร้อยเลยนะครับส่วนตรงนี้พิเศษหน่อยนะครับคุณลูกค้าขอมานะครับอยากได้แบบนี้ ดูนะชัดไหม
ชัด
อยากได้แบบนี้ ช่างตั้มก็จัดให้ นะครับแบบนี้นะเนี่ยดูนะ นั่งได้ สบายช่างหนัก65เห็นไหมนั่งได้สบาย ใส่ตัว VIP ดีกว่าปึ๊บ เนาะ ยางใหม่แบ่งใหม่โช้คใหม่นะครับยางใหม่แบ่งใหม่โช้คใหม่นะครับ ยางใหม่แม็กใหม่โช้คใหม่นะครับแล้วช่าง ลูกค้าขอเพิ่มเติมเป็นกันสาดใสนะครับสี่ด้านนะครับคือประมาณนี้กันสาดใสสี่ด้านเนี่ยด้านละ800นะครับด้านละ800นี่ ด้านข้างนะครับด้านหน้ามาดูด้านหน้ามาได้มา ตัวนี้ลูกค้าขอสี่ด้านเลย ขอสี่ด้านเลยนะครับ ด้านหลัง มาด้านหลังมาดูเห็นด้านหลัง ด้านหลังก็มีให้เห็นไหมฮะ ด้านฝั่งคนขับ ก็มีให้เห็นไหมฮะนี่ ก็คือฝนตกอ่ะถ้าเราจอดรถไว้อ่ะไม่เปียกแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้เลยเราก็จะมีตาไก่เก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับก็อ่ะมา นี่มีกระจกมองหลังให้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะกระจกมองหลังให้ นะครับสวยงามนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บสีอยู่นะครับติดตั้งเสร็จแล้วติดตั้งที่ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในค่าตัวในราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งไม่รวมกันสาดนะครับกันสาดเพิ่มด้านละ800นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับหน้าเพจ Facebook พิมพ์เข้าไปว่าพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทยเจอแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มครับสวัสดีครับ